สวัสดีครับพี่น้อง สายๆครับมื้อนี้หลังจากไปตรวจเลือดถูกสุขภาพมาครับ ผมเขียวคอนเดิมออกมาตอนนกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เลยจากโรงแรมมาจากบริษัทแล้วก็ ขึ้นมาตอนนกกับซอยอายราเนี่ยบงกฎนี่ ซอยไหนก็บ่รู้ละ ซอย5นี่แหละครับ 5/3ครับพี่น้อง นกหลายๆ มันเที่ยงแล้วครับ นกขันหน่อย นกมันเข้าอุ้มแล้ว ผมมาหาเครือไม้นะครับเนี่ย เด็ดพะเนียด มีนกขันหลายตัวอยู่ นกผมก็ขันอยู่ตอนนี้ ต้องหาใส่ไว้นะครับ นกป่านี่เห็นหลายตัวอยู่เด้ เสียงดีก็มี เสียงบ่ดีก็มีครับท่าน เอา ออกบ้านจังเทื่อก็ให้มันได้ของกลับบ้านแน่ บ่ได้นกก็ได้ไม้แหละพี่น้อง ไปเฮ็ดกรง แนวเฮามักเนาะ วันหยุด ไปตรวจสุขภาพประจำปี เอาเลือดไปให้เพิ่น เอาสิ่งที่จะต้องตรวจในร่างกายไปให้เพิ่นตรวจครับ แล้วกลับมา 11 โมงกว่าๆ ใส่คอนแรกมีนกแม่เข้ามา ผมเลยบ่เอาเลย ผมหนีเลย มันเสียงน้อย ผมเลยไปเอานกลงครับ มาเบิ่งซอยนี้เบิ่งก่อน บ่เคยมาเด้ล่ะ ซอยนี้ ได้ยินเสียงขันม่วนอยู่พี่น้อง นกป่า นี่ผมมาใหม่เอาไม้ครับ เอาเพชรกง แก้ดีอยู่ เปลือกจนแดงเนาะ เปลือกดีครับ แก้ดี เปลือกแดงแก้ไว้ ไปขด มันจังบ่หักง่าย ทนทนครับ นะครับ ต้องหาผมขันอยู่พี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับเด้อครับเด้อ ที่ให้กำลังใจ โอ้ หลาย ดีใจครับ ผมเพิ่งจะเฮ็ดเฟซบุ๊ก บ่ทันบ่โดนเด้ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพี่น้องแฟนคลับ ผู้ติดตามผมเขียวคอนเดิมนั่น หลายขึ้นทุกมื้อครับพี่น้อง มีกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปมาฝาก ก็ผมเป็นคนมักเว้าเนาะครับเนาะ มักเว้ามักจา มันก็เพลิดเพลินดี ออนไลน์นี่ก็ ดีเนาะ สื่อทางออนไลน์นี่ก็ดี จากพี่จากน้องทางจังหวัดไกลจังหวัดไกลคอมเมนต์ เข้ามาที่เบิ่งคลิปผมก็โอ้ดีใจครับ ก็ถามนั่นถามนี่กันทุกๆกันเนาะ มันก็ดีก็อยู่ซื่อๆอยู่ได้ผมว่า <laughs> ฉะนั้นแล้วสำหรับมื้อนี้ผมเขียวคอนเดิมขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามผม ชีวิตผมก็อยู่กับนกนี่แหละครับ ตอนแรกก็ เลี้ยงนกอยู่บ้านนอกสารคามครับบ้านเกิด อำเภอเมืองครับ เลี้ยงนกก็ นกขุมนกเขานี่แหละก็บ่ได้จริงจังหยังดอกคือมันมักเลี้ยง บัดเข้ามากรุงเทพปี 2529 ครับ ผมเข้ามา เดือนตุลาเดือนนี้แหละครับ 2529 จนป่านนี้แหละผมก็อยู่ภาคกลางเลย ก็เลยได้ไปเล่นนกเขาชวาเสียงก่อนดอกครับพี่น้องตอนแรกนี่ความเป็นมาของผมนะ เล่นนกเขาชวาเสียง อาศัยรถนั่งรถน้ำกระเจ้าไปบ่มีรถครับเจ้าของก็ได้ นี่ขึ้นรถเมล์ไปครับไป อ้าวเมียก็โทรมาเลย ครับ เอ้ย เก็บเป็นไปใช่ป่ะ อ๋อมา เพิ่นปล่อยหมาออกมาแล้วพี่น้องเพิ่นปล่อยหมาออกมา <laughs> สามตัวอยู่ใต้พะเนียดครับ 4 5 6โอ้โห โอ้ยโอ้ยไม่เอานะ ไป โอ้ยอย่าทำอะไรเด้อ เป็นมิตรกันเป็นมิตรกัน เป็นมิตรกันครับ โอ้หมาหลาย ก็เข้าคันแล้ว ตะกี้นกมาไกลแล้วเนี่ยครับไกลเข้าไกลเข้าแล้วก็หายไป โอ้ 1 2 3 4 5 6 6แล้วบางแก้ว เร็วเร็วเลย6ตัวครับพี่น้อง <laughs> เอ้าคือสิบเป็นจะได้เนาะคนหกมือนี่ นี่ครับพี่น้องไอ้อ้อมใบแก่ๆนี่ครับ ถ้าแก่มันจะออกสีแดงๆนะครับเด้อ ทนบ่นี่ ข้างในมันสีบมี หู้ครับมันจะตันดี โอ้เฮียแตกเฮียแตนหมดละ นี่ครับ กดเข้ากันโอ้ยงามหมดแล้วไม่แก่ นี่ห้อยแก่ก็เก็บได้บ่เนาะไปหยอดกาวเอาพี่น้องหยอดกาวฮ้อนเอา มันบ่ได้สิเสียดายอยู่เด้เพราะมันใส่พอดีนี่แก่พร้อม กาวฮ้อนหยอดนี่ก็พันเสือกไว้ก็สิบ่หักดอกติ คำว่าวิธีเฮาก็ต้องพัฒนาเอาอยู่แล้วครับ